ครับหลังจากที่เรา ปล่อยน้ำไปสักครึ่งนะฮะเราก็จะเตรียมขี้วัวมารอไว้เลยนะครับ เอ่ออันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดลูก นะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ หนึ่งแล้วครับนี่สอง สอง สาม ฝุ่นตลบอบอวนครับขี้วัวแห้ง สี่ สี่ลูกแล้วครับ ครับ เมื่อกี้สี่แล้วเนาะผมก็ใส่ไปอีกสองลูกนะครับ เป็นหกละ อันนี้ว่าจะเอาแค่หกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดน้ำให้มัน กดให้มันจมก่อน มันต้องแช่อย่างน้อยนะครับสามวันถึงเจ็ดวันนะฮะ นะครับอันนี้ขั้นตอนแรกเลยนะครับเหมือนกันทุกทุกสายพันธุ์นะ ทุกไส้เดือนทุกสายพันธุ์นะครับกินขี้วัวนะครับของเรานี่จะใช้ขี้วัว บ้านนะครับขี้วัวบ้านล้วนๆนะครับ อินทรีย์ครับวัวบ้านของลุงเนี่ยเขา เขาจะปล่อยเลี้ยงกินหญ้าอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีการเลี้ยงอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ ฉีดน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำ เดี๋ยวผมลงอีกลูกหนึ่งดีกว่านะ อีกลูกหนึ่งน่าจะได้อยู่ แป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ อีกหนึ่งลูกได้อยู่ จริงๆก็ สองลูกก็น่าจะได้นะ แต่ว่าเอาเอาเอารวมเบ็ดเสร็จสักเจ็ดลูกพอละ บ่อนี้ เจ็ดลูกพอ เดี๋ยวมันจะพังครับบ่อมันนานแล้วบ่อมันเป็นหลายปีแล้วฮะ อยู่กับบ่อนี้ครับ ทนเหลือเกิน เลี้ยงหลายอย่างแล้วครับเนี่ยตั้งแต่กุ้ง กุ้งลูกไก่ อนุบาล หลายปีแล้วครับเนี่ย ว่าน่าจะเกินสี่ปีแล้วเนี่ยมันยังอยู่ได้เลยงงเหมือนกัน แบบเกลี่ยให้ทั่วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ให้มันเต็มไปเลยครับให้มันเปียก ท่วมไปเลย ไม่ต้องไปรังเกียจครับขี้วัว ไม่ใช่สกปรกอย่างที่ใครๆคิดนะฮะเงินทั้งนั้นแหละเนี่ย เปิดเลยครับ ครับ ทำงานยุ่งนิดนึงครับมัน มันแคบนะฮะพื้นที่บ้านจัดสรร เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ที่สวนละมันจะสะดวกสบายกว่านี้ ครับเต็มที่เลย ครับ ฉีดไปเลยครับเนี่ยฉีดฝอยๆให้มัน เปียกให้หมดเลยฮะจมไปเลย เนี่ยมือใหม่นะครับลองดูตามนี้เลยฮะ ไม่ต้องมาเรียน ที่สถานที่ของเราเลยครับดูตาม YouTube เนี่ย เป็นอยู่แล้วครับ ไม่เข้าใจก็ สอบถามมานะครับ ผมทำงานหลายอย่างอาจจะตอบช้าหน่อย ครับ แต่ไม่เข้าใจด้านไหนตรงไหนถามได้นะครับ ผมจะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ แต่อันนี้จะแช่ก่อนสามวัน ปกติเขาต้องแช่กันเป็นเจ็ดวันแต่ของเรานี่แค่สามวันพอ ความร้อนน่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเรา ครบสามวันเดี๋ยวเรามามามา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาตัวลง นะครับ มันมีวิธีแก้ครับถ้ามันมูลมันร้อนตัวไม่ลงเรามีวิธีแก้ ง่ายมากครับไม่ยาก เนี่ยที่วัวใหม่แบบเนี้ยโตไวครับ สองอาทิตย์นี่ก็ เยอะแล้วครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับไซเรียนเอฟตันโลดนะครับ วันนี้ ครบสามวัน ครับ เราแช่ขี้วัวมาได้สามวันเนาะที่ตั้งแต่คลิป ที่แล้วนะฮะ เนี่ยตอนนี้เราเปิดน้ำออก ปกติเนี่ยเขาจะ แช่กัน หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ เพื่อไล่ความร้อน ไล่ก๊าซต่างๆของขี้วัวออกนะครับแต่เรา ช่วงนี้เราเร่งนะเราเร่งผลิตทั้งตัวทั้งมูลนะครับ อันนี้จะเป็นรายรายละเอียดและที่ที่ที่มีความสำคัญนะครับ การเตรียมบ่อเตรียม bedding นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อฟิวเจอร์บอร์ดอ่าเรา ใส่ขี้วัวนะครับ แห้งไปประมาณเจ็ดลูกนะครับตามคลิปเลยครับ อันนี้เราเปิดปล่อยน้ำออกนะฮะเราเจาะรูไว้หนึ่งรูนะครับ นะฮะ เอาไว้ระบายน้ำช่วงระหว่างเลี้ยงนะครับครั้งที่แล้วเราเลี้ยงอยู่ประมาณเกือบสองเดือนนะฮะตัวเยอะมากครับ เราก็จะมีการนำกลับนะครับนำกลับมา ตัวไส้เดือนเล็กๆเยอะๆเลยเนี่ยเราสามารถนำกลับมาเลี้ยงได้นะครับแล้วจะช่วยในการ ปรับสภาพนะครับมันจะมีมูลเก่า ที่ติดมาด้วยเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสักหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วก็สองกะละมังนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาวาง วางด้านบนของของ อ่า ของบ่อใหม่เนี่ยที่เราลงใหม่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ เอามาลงให้ดูนะครับแล้วก็ไปทำตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนโอเคครับ อันนี้จะเป็น มูลที่กินไม่หมดนะครับอันเก่า เนี่ยเราก็สามารถเอามา เนี่ยมันจะมีตัวเยอะนะครับตัวเยอะ อันนี้จะเป็นแค่บางส่วนนะ แค่บางส่วนนะครับ เราก็สามารถเอามาวางเนี่ยเอามาเท วางได้เลยนะครับด้านบน ทำงานยากนิดนึงนะครับมันแคบเนี่ยครับเทเลยครับ บางทีเราปล่อยน้ำก็ปล่อยไปนะครับอันนี้เราก็วางด้านบนไป นะครับอันนี้เยอะนะฮะเนี่ยมูลเต็มเลย ตัวเยอะมากครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับเนี่ย เรามาดูกันใกล้ๆนะฮะ เนี่ยเราก็จะเลี้ยงต่อไปตัว ปีกย่อยเยอะๆนะฮะเห็นไหมฮะ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวเขาตายครับ มันเยอะมากอ่ะนี่ติดมูลที่เราเอาไปผึ่งแดดอ่ะ เยอะมากๆอ่ะ เป็นล้านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเป็นล้าน เพราะเรานับไม่ได้หรอกเพราะว่าเก็บออกก็ไม่ได้มันเยอะมากอ่ะ ขยายพันธุ์เร็วมากๆครับ เอ เอฟ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็เกลี่ย ให้เขาอยู่ผิวบนไปเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวเรา วางตำแหน่งแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปกดไปอะไรเขานะแค่เกลี่ยนะฮะเกลี่ย นะฮะเดี๋ยวเขาจะลงเอง นะครับ ถ้าเขาไม่ลงเราก็ลดน้ำเพิ่มเข้าไปแปลว่าอาจจะ มีความร้อนจากแก๊สแต่เราวิธีเช็คนะครับให้เราเอานิ้วจิ้มเอามือจิ้มลงไปเลยครับเนี่ยจิ้มลงไปเลยฮะ ถ้ามันเย็นแปลว่า bedding โอเคนะครับ เนี่ยฮะเกลี่ยไปก่อนนะฮะเยอะมากครับ บ่อนี้เราก็จะได้ปริมาณอีก เยอะ ประมาณสองอาทิตย์ตัวก็จะเยอะ เหลืออีกหนึ่งถุงปุ๋ยครับ ได้ทั้งหมดหนึ่งถุงปุ๋ยกับอีกสองกะละมังนะครับที่เป็นกินไม่หมดนะฮะ เนี่ยเราเอามาเลี้ยงเพิ่มไว้นะครับ เรื่องของเรื่องคือเราเสียดายตัวไง ตัวเขาเยอะถ้าเราไปตากทั้งหมดก็ จะเสียตัวไปฟรีๆนะครับ นี่เราก็ทำการเลี้ยงต่อไปเลยครับ เดี๋ยว ป้ายตัวนี้เราจะไปเขียนใหม่นะครับ เริ่มต้นเลี้ยงวันนี้เลยนะฮะ ถ้าเราไม่เขียนเราจะงงนะ ทำงานลำบากครับ มือใหม่ครับทำตามนี้เลยครับ ไม่ยากเลยการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ขอให้เรามีเวลาดูแลเขาสักนิดรดน้ำนะครับ มีเศษทุงเศษผักจะเอามาใส่ก็ได้นะครับ เศษอาหารหลังบ้าน แกงต่างๆได้หมดยกเว้น พริกสดนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ ระหว่างนี้เราก็ เดี๋ยวรดน้ำซ้ำไปเลยนะครับรดน้ำแล้วก็เลี้ยงไปเลย เขียนวันที่วันนี้นะครับ น้ำที่เรายังปล่อยอยู่ปล่อยเขาเลยครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ด้านล่างอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะออกไปเองทั้งหมด เราไม่ต้องไปอุดอะไรเลยปล่อยเลยครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้เราไม่สามารถจะเก็บน้ำ ฉี่ไส้เดือนไปใช้ได้ เพราะว่ามันมันจะเป็นพื้นพื้นเดียวกัน กับรูระบายน้ำเนาะนอกจากว่าเราจะมาทำเป็นบ่อ ที่ที่ที่เคยออกคลิปไปแล้ว แต่ว่า ไม่มีความจำเป็นนะครับ น้ำน้ำน้ำเราก็ได้จากการเลี้ยงจากกะละมังอยู่แล้ว อันนี้เราเราก็ปล่อยลงดินไปเลยครับทำความชุ่มชื้นให้ ให้ดินไปเลย นะครับ เดี๋ยวรดน้ำให้ดูครับ วิธีรดน้ำก็ รดแบบ เปิดแรงๆได้ครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับรดไปเลยครับ แต่ให้มันเป็นหัวฟู่สักนิดนึงจะดี ให้มันกระจายกระจายนะครับ เพราะว่า เราแช่น้อยเราแช่แค่สองวันสามวันเอง มันก็จะทำให้ยังมี กลิ่นของขี้วัว นะครับหรือว่ามีก๊าซผสมไปบ้างนะครับ ไส้เดือนอาจจะลงช้า นะครับ แต่ถ้าเจ็ดวันสองอาทิตย์เนี่ยสบายครับ นะครับเอาตามนี้เลยนะครับ วิธีเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เราสามารถเก็บเอา ของเก่าก็คือมูลวัวที่ไส้เดือนไม่สามารถกิน ครั้งที่แล้วทั้งหมดเนาะเราก็สามารถเอามา วางข้างหน้าแล้วรดน้ำแล้วก็เลี้ยงต่อไปได้เลยครับ เอนไซม์จากไส้เดือนเนี่ยมันจะไปปรับสภาพวันนี้ทั้งวันเนี่ยเอนไซม์จากไส้เดือนที่เราใส่เข้าไปใหม่นะฮะจากจากมูลเก่าเนี่ย มันจะไปปรับสภาพ bedding ใหม่นะครับทำให้ ตัวของไส้เดือนเนี่ยอยู่ได้ โดยที่จะไม่หนีเลย โอเคนะครับคลิปนี้ผม ขอแค่นี้ก่อนละกันโอเคนะครับสวัสดีครับ